เหนือสิงห์ครับมาดูทะเลาะในครับดูครับเสียบอีกแล้วครับเหนือสิงห์
เอา เหนือสิงห์มีเข่า เอ่อมันจะมีหมัด ดูเข่าครับ ตียังไงเอ่ยหาจังหวะป้ายแล้วเด้งโอ้ยนี่กดแขน เออป้ายหน้าดันหน้าวันชนะ เออเหนือสิงห์มีแทงเบาๆแทงหาช่องเอาขวามาดิ โยนเข่าขวาเข่าซ้ายเจอหมัดของวันชนะ เออลงลำตัวตามด้วยเข่าป้ายหน้าขวางหน้าดู วันชนะหาจังหวะอยู่ดันดัน อ่า ตีไม่ได้ครับแต่งตัวนานไปกรรมการบอกแยกก่อนครับ
โอ้คู่นี้ครับมาดูครับ บทบูมาเลยครับวันชนะครับพยายามอัดลำตัวครับแพ้วบอกว่าอัดลำตัวครับ
เอาละเอาละล้วงท้องบ่อยๆครับมีอาการยังไงเอ่ย อ่าเอา ทางด้านของเหนือสิงห์ก็ไม่สนครับ อย่างหนาใหญ่สยางเอาเขย่าเขย่าตี เอเหนือสิงห์กดได้แล้วก็ตีครับ วันชนะรอจังหวะอยู่ครับมา มีการ ล็อกคอล็อกแขน อ้าวเหนือสิงห์แทงวันชนะเด้งโอ้ยนี่ครับ หนักหนักเจอหนักคืน จัดมาจัดใหญ่จัดหนักก็หนักคืน นี่ครับเน็บเลยวันชนะเด้งด้วยเข่าครับ โอ้โห เอาแทงด้วยเข่าขวาอีกอ่าแทงที่หน้าท้อง
โอ้โห
เอาละ ไล่แขนไล่ขาตีตีคืนโอ้ เสียบมาเสียบไป คุณมาผมก็คืนหมดยกก่อนหมดยก
เฉลิมทองทา รอง วสันต์ดวงศรี เอ่อท่านปลัดวสันต์ดวงศรีแล้วก็รองวิโรจน์ดีจริงครับท่านรองปลัด สี่ท่านคู่ต่อไปครับเอกคู่เอกครับ
ครับ อย่าลืมครับวันที่สิบหกพฤษภาคมครับเสียนี้ เสียนิวัฒน์กะประโคนแล้วก็เลขานาวิน จัดเปิดค่ายมวยคนเมืองช้างฟาร์ม ที่บ้านโคกจำเริญตานีปราศาสตร์นะครับ ส่งกันกรรมการเพชรพนมรุ้งวันนั้น เริ่มชกก็น่าจะประมาณหนึ่งทุ่ม เอาละเปิดค่ายคนเมืองช้างฟาร์มเสียนี้จัดใหญ่เลยโอ้ยโอ้
โอ้โห
เหมือนง่ายครับเออเหลี่ยมนี้ โอ้แล้วบอกว่าสุดยอดมาก จะสุดยอดตลอดหรือเปล่าครับเดี๋ยวถามดูเหนือสิงห์ดู
นี่เหนือสิงห์ยังใจเย็นครับแดง
ใจเย็นครับใจเย็น มากับรถตู้ติดแอร์เย็นช่ำจากยโส มันจะเปิดเกม มีเข่าเอาล็อกแขนแย่งซอนใน กดเล็บ พยายามหาจังหวะอยู่วันชนะเด้งด้วยขวา เข่าเข้าขวาเอ๊กดแขน
โอ้ย
เหนือสิงห์หาจังหวะอยู่ครับถีบถีบซ้าย คู่ซ้อมกับเพชรรางนานี่โยนเข่าขวามาเหนือสิงห์ กระแทกยับซ้ายเอ้าเตะขวาโดนหมัด มันจะโรคโรคเอ้า หาจังหวะอยู่ไม่ยอม
โอ้ไม่ลงไม่ลงครับ
เหนือสิงห์พลิกออกมา โอ้โหเหยี่ยวดำ
อย่างหนาอย่างหนาครับวันนี้เหนือสิงห์มาอย่างหนาครับ
แบบนี้ก็ แบบนี้ก็สนุกนะครับ มวยเอกเอาเหนือสิงห์เปิดด้วยแข้งขวาวันพยัคฆ์มีต่อยขวาหมัดขวากับปั้นขวาล้วงลำตัวเหนือสิงห์มีต่อยขวาคืนเอาวันชนะต่อยคืนมาหมัดมาหมัดไปมา แทงมาโอ้ยเข่าวันชนะ เหนือสิงห์ล็อกล็อกแขนกดแขน อ่านี่โอ้ยไปหน้าแทง โอ้โห เกี่ยวดำ
โอ้โห
ดูไม่ได้คุ้มค่าเลย
มันมันครับมายี่ห้อ
โอ้ยถูกคู่
รองสวัสดิ์เบิกฟ้า
คนดูถูกใจครับโปรโมเตอร์บอกจัดแบบนี้นี่สุดยอดเลยปีนี้มาขวางกดกดแขนตีด้วยซ้ายวันชนะ
โอ้ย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 
กดได้ตีได้เอา โอ้โหทีบวันชนะทีบเหนือสิงห์เดินมีหมัดขวา หมัดขวานำเอาประคัดซ้ายโอ้ยเข้าขวาเอามา
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เดินแล้วเดินแล้วมาตีตีคืนโอ้ยคนละดอกคนละเม็ดแย่งสอด อ่ารวบ ดันเข้าเชือก
โอ้คู่นี้ใช้แรงเยอะครับอาจารย์วันนี้ครับใช้แรงเยอะครับ
โอ้ มา โอ้ หนักๆเลยครับ ความเจ็บปวดตอนนี้ไม่มีแล้วมีแต่ความมันสะใจนะครับ
วัดวัดน้ำมันในถังนะครับคู่นี้ครับ
เอาละฮะ
ต้องบอกว่าวัดน้ำมันในถังครับ
ต้องวัดที่การยืนระยะแล้ว ตีต่างฝ่ายต่างตี รวบล็อกตีเอ้าเหนือสิงห์หาจังหวะอยู่ เด็กมากดคอ กันเอ้าวันชนะบอกกันได้กันไปเหนือสิงห์
โอ้
ตีโอ
ยโอ้ยโอ้ย
้นี่ดอกนี้เอ้าขวามาอีกดอกครับเหนือสิงห์
โอ้
โอ้โหพี่น้องครับมันมันแบบนี้ต้องตามเชิญเลยชมชิมเอาความมันสะใจ ยักษ์ชนยักษ์ใหญ่เจอใหญ่เอกแรกมาแลกแข่งกันหน่อยครับ วันชนะเดินเหนือสิงห์รอดักจังหวะเอาวันชนะเปิดเกมด้วยหมัดครับหมัดลุกลำตัวเข่าตามมาเหนือสิงห์กดแล้วก็แทงด้วยซ้ายแทงแล้วคา นี่เอากรรมการบอกแกะก่อนครับแยกก่อนสร้างจังหวะกันใหม่ก่อน ยกสี่ครับ สลับขาแล้วเดิน เหนือสิงห์กระแทกยับวันชนะเตะขวา สาดแข้งขวายาวซ้าย เฉียวเฉียวครับถีบซ้าย ซ้ายสูง เหนือสิงห์เตะขวาขึ้นเอมาแข้งเจอแข้ง อาวุธยาวๆถีบเหนือสิงห์ เอ้า
อุ้ย
โอ้โห เข้มข้นนะครับ มาถึงนี่เนี่ยวัดที่การยืนระยะกันแล้วเหยี่ยวดำ
โอ้โหนี่ครับรอง ท่านรองณัฐมนต์บอกว่าว่ามวยทำไมมันชกสนุกครับวันนี้ครับ
โอ้คนดูบอกชอบครับโอ้มาเงียบขึ้น ต่างฝ่ายต่างได้ต่างฝ่ายต่างโดน
โอ้
โดนก็โดน
ปีหน้าต้องหางบประมาณมาเยอะๆนะท่าน
ท่านนายกบอกว่าสบายครับปีหน้าท่านนายกณัฐวัฒน์ ปีนี้นี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองคู่ปีหน้าสี่สิบสี่คู่นี่เหยี่ยวดำ
โอ้ย
นี่ปีนี้นี่เข้มข้นเหลือเกินอ่า
เออหางานหางานให้ท่านรองสวัสดิ์อีกแล้วครับปีหน้า
วันชนะ ป้ายหน้าล็อกหน้าเหนือสิงห์แทง วันชนะ โดนกดเอ้า เหนือสิงห์ตีเข่าขวาอีกดอกครับก่อนจาก
โอ้
เออโอ้
โห
ตีด้วยซ้าย
เดินโอ้ยเสียบเสียบ
ซ้ายขวาสลับขวามา
เสียบเอา
โอ้วันชนะโดนแล้ว ล็อกไว้ กดไว้เหนือสิงห์ กดแล้วตี ตีวันชนะก็ตีคืน
โอ้
โอ้รับหนักๆนะครับ
ย ยังอยู่ทั้งคู่ครับยังอยู่ทั้งคู่ครับ
ทีมมายังไงกับทีมมันวินแท็กซี่ก็มาด้วยทีมวินแท็กซี่เอากดมาแทงขยมครับขยมเลย ตี โอ้ตีคืนอ่า
อยู่ครับ
วันชนะแทงเหนือสิงห์ มีโต้มีเถียงตลอดเอา นี่หนักมาหนักไป คุณหนักผมก็หนักคืน อ่าของดีครับของดี เหนือสิงห์ทีไป อ้าวพักก่อนปีหน้าค่อยวางแผนกันนะสามร้อยหกสิบห้าวัน
เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนครับปีหน้าเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
นะมีเวลาดี อ่า ใช่ครับ เอาละ ดูสาดแข้งยาวๆวันชนะ ทีบทีบไปเหนือสิงห์ทีบเตะซ้ายวันชนะต่อยลำตัวรวบโอ้นี่ตีโอ้
โอ้ ย
โดนดอกนี้ดิโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
อ่าโอ้โหแทงแบบน่าเกลียดเหลือเกินครับธนวัชนะดอกนี้เอาเหนือสิงห์เอาคืน อ่า เอาละเอาละแซงไม่แซงแซงไม่แซง ดูกันที่นี่ตรงนี้
ช็อตเสียวเสียวครับช็อตเสียวเสียวครับ
วางขา อย่ายุบอย่าช็อตนะครับ เหยียบสายไฟไม่ได้ครับ ผู้โดยสารตกเครื่องบินนะเอาซ้ายเตะขวามา โอ้ยขวาอีกแล้วครับเหนือสิงห์
โอ
ยัง้มีโต้มีเถียง
ยคุณภาพคุณภาพครับ
วันชนะเป็นฝ่ายเดิน เตะทั้งหมดเดินเตะล่าง เออเตะขวาติดหัวเข่าสลับสลับเตะขวาลำตัวเตะขวาโต้มาคืนนี่เอาสลับแล้วเตะครับวันชนะ อ่า มา คุณภาพจริงครับ น้ำเงินก็ทีมงานของสอดำริทีมงานเซียนบินแท็กซี่ทีมงานเซียนแพรว
อ่า
เยี่ยมยอดเลยครับ โอ้โหคุณภาพทับแก้วเอ้า หมดยกสุดท้ายครับนี่คือภาพที่สวยงาม หลังจากที่ชกนะครับครบห้ายก รอผลคะแนน จากกรรมการครับ ไปทางแดง ไม่ไม่ทันครับไม่ทันครับ ทางด้านแดงเหนือสิงห์สิทธิ์เปนิรันดร์นี่ครับ เป็นฝ่ายชนะไปแบบสุดยอดเบียดกันเลยโอ้ปรบมือหน่อยลุ้นต่อครับ
สิบสองกิโลกรัมครับน้ำหนักพิกัดที่ชั่งเมื่อเช้าครับ ไทยหนักไทยแรงครับยกสามนี่วัดกันเลยครับ
บีบหัวใจครับ เขาเรียกบีบหัวใจ บีบหัวใจเซียนเออแข้งโอ้แต่นั้นนะฮะเพชรหนองคมมีหมัดสลับด้วยแข้ง โดดไม่โดดดูโอ้ ซ้ายหน้าไปแล้ว ทางด้านของเพชรหนองคม จากอุบล เปิดด้วยขวาโอ้ยทางด้านนะฮะของเจ้าเขาล็อกล็อกมาหาเหลี่ยมป้ายหน้าเอ้าหาจังหวะหาจังหวะอยู่กดคอไว้เลยเพชรหนองคมไม่กดไว้เลยครับ ป้ายหน้ากดไว้เลยโอ้นี่ตีตอกเออ สะใจเหลือเกินครับแฟนมวยพันธุ์แท้ เอฟ ซี มวยไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียวครับ ยกสามแล้วดิ อ้าวกระแทกหมัด รวบแขนล็อกแขน ดัน เข้าเชือกตีตีอ่า ปล่อยมือก่อนครับผู้ช่วย หน้าที่ของผู้ช่วยนายก สั่งเดิน ขยับขยับ โอ้ยมีแข้งตามด้วยหมัดครับเพชรหนองคมหลังเขาเตะด้วยซ้ายหน้าโต้ด้วยแข้งซ้าย ถีบไว้สามขาวเพชรหนองคมมีหมัดรวบล็อกล็อกแขน นี่ มีไล่ขาไล่แขน ตียากกำลังบอกแกะก่อนดีกว่าต่างจังหวะกันใหม่ครับ คุณภาพ ระดับห้าดาว นี่เปิดด้วยแข้งตามด้วยแข้งคืนเออตี หาจังหวะตีครับ คำยันดันหน้ากดคอล็อกแขนตีหลังขาวกดไปเลยเพชรคมตีคืนนี่โอ้ หาจังหวะตีจนได้ครับ เปิดด้วยแข้งตามด้วยหมัดครับเพชรหนองคม ทีมงานกำลังนิรันดร์ แต่นั้นสามขาวเปิดด้วยแข้งคืนโดนหมัดเพชรหนองคมมีหมัดขวาเออนี่มีเติมมีเสริมมีเพิ่มเอาตี ตีคืนเออ เกาะเน็บมาเน็บมานี่ตีมาโอ้โหดันดันดันเข้าเชือกตีขวางหาจังหวะอยู่เพชรหนองคมยังตีไม่ได้หาเหลี่ยมอยู่หาเหลี่ยมมาแต่งตัวนานไปกรรมการบอกแยกก่อนครับ
ดูครับยกสามครับ ฉลามขาว
เออฟอร์มร้ายกาจนะครับ
ยังเป็นฝ่ายตั้งรับ ฉลามขาวแดงโอ้ยรักไก่รักไก่
มีศอกมีหมัดแล้วนะครับ โอ้โห แข้งมาแลกกันคนละเม็ดคนละดอกเหี่ยวดำ
โอ้ยังยังแรกครับยังแรกกันอยู่ครับ
สาดแข้งมา เออแข้งเจอแข้งมาใครหนักกว่าครับ เออคุณมีแข้งผมมีแข้งเหมือนกันนี่
อ่าคู่นี้ดูดู
มันจะไปยากตรงไหน
ดูด้วยเสียวไปด้วยครับ
เออ สุดยอดเลยครับ
แดงฉลาม
หน้าหน้านี้ก็ยังเป็นหน้าร้อนอยู่ฝนตกบ้างบางบางวันบางที่บางทีก็แรงเหลือเกินนี่มาสาดแข้งมา
นี่น้องคอม
ยาวๆแข้งหลุดหลุดโดนสวนด้วยหมัดโอ้ รวบล็อกแขน เออ
สี่หมื่นสี่หมื่น
โอ้โห ท่องไว้ท่องไว้สี่หมื่น
โอ้หลังขาวกับเพชรน้องคอมครับ สี่หมื่นจะอยู่ที่ ปางกู่ศรีสะเกษหรือว่าไปอยู่ยโสธรคำเขื่อนแก้วครับ
พยัคฆ์ขาวหนึ่งกระลัดแล้วต่อด้วยแสนเก่งกับบิ๊กกันเพชรปาลักกับเลเลอซุปเปอร์อาร์มกับเพชรดำอ่าเตรียมตามนี้ดูยกสี่ครับเดียวดำ
ยกสี่ครับ
มา มันมันกันเลย เอาโอ้โห วันนี้มือโปร สวัสดิ์เบิกบานโอ้วันนี้ รับไปเต็มเต็มวันนี้สุดยอดเลยมือโปร
ถือว่า ถือว่ามาตรฐานของการ
มือโปร กับแถวพบกับแบงที่ปรึกษา
ดูแลคู่มวยเลยครับ
จัดมามัดแข้ง เอาตามเขาเดิน เพชรน้องคอมดักได้ มีหมัดสลับล็อกล็อกมา หาจังหวะกันอยู่ครับยังไงดี ตี ตีเออนี่มีการกันตีและยกกัน เออคุณภาพ ถือว่าระดับห้าดาวมาแข้ง
โอ้ทีมงานสั่งเร่งเครื่องเลยครับทางด้านของฉลามขาวครับ
ตามด้วยหมัด ตี
ล็อกล็อกล็อกครับ
เหน็บเหน็บกันเบาๆหาเหลี่ยมตีตีคืนตีมาตีคืนมา มาเนี่ยมา ตีตีโอ้โห
โอ้ยนักเลงเข่านักเลงเข่ามาแล้วครับฉลามขาว
เอออร่อยเหลือเกินครับเข่าเนี่ยเพลงเข่าร้อนร้อนเราร้อนเหลือเกินเดี๋ยวดำนี่เอามา มีหมัด เอายังไงดีตีได้ไม่ได้โดนกันนะครับ เออ
โอ้
ระบบการป้องกันตัวถือว่ายังทำได้ดี
ทาง ทีมงานฝั่งกำนันนิรันดร์ภาคะวันนี้แกวางแผนละเอียดครับมุมน้ำเงินเพชรน้องคอมครับ
นะครับ
แต่ว่าทางฉลามขาวนี่ประเภทนักเลงเข่าครับ
เอาแล้วเอาแล้ว ยกนี้ ตีมาตีคืนนี่กดแล้วตีโอ้ยกดแล้วตี เออ คุณภาพแต่ละคู่แต่ละคู่ มือโปร สวัสดิ์เบิกบานเนอะมีแข้งมีหมัดสลับด้วยแข้งจับขาแล้วคืนด้วยแข้งมาเออเอาเดินแถวขาวเดินเพชรทองดัก ตั้งรับอ่าฉลามขาวตีเพชรทองก็ดักมีตอดเล็กตอดน้อยกอดแล้วตีกอดแล้วแทงเสียบเสียบเสียบมาโอ้โห จัดหนักเลยครับเอาแบบลำหนักๆกันเลย คุณมาผมก็มีคุณคุณมีแข้งผมมีแข้งหลุดไม่ได้ครับหลุดที่โดนโต้เลยเอาเสียบเสียบเสียบมากันเสียบคืนขวางมานี่หมุนมาแทงโอ้โห แล้วตี อ่ากดแล้วตี
ต้องต้องใส่เครื่องหมาย question mark นะว่าใครหมดครับ
อ่าเอาพัก
ใครหมดครับ ไม่ไม่ไม่รวมกับเดิมพันสี่
สี่หมื่นนะถ้าชนะนะอาชีพนะยกเดียว ยกสุดท้ายชมเลยครับ มีลบมีขวางมีโต้มีเถียงมีเหน็บ อ้าวจัดแบบชัดๆเลยครับ
ถูกคู่ครับคู่นี้ครับ
เออถูกคู่
พิกัดห้าสิบสองกิโลกรัม
มีเหลี่ยมมีทีบ มี แม่มีเปิดโอ้ยสวนด้วยหมัดครับแล้วเขาหมัดขวาจังหวะที่การตกนี่ บวกด้วยหมัดขวาไปเลยครับ เอา
โอ้ย
นี่
เสียวเสียวเสียวโอ้ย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 
โต้ เอานี่ หมัดพระเจ้าหมัดพระเจ้า ทางด้านเพชรทองก็พยายามเตะทีบ แล้วเขา รอจังหวะสวนด้วยหมัด ยังไม่มีโอ้เตะแต่จังหวะมันแม่ มันยืนไม่ดีครับฉลามขาวเสียจังหวะเอง ยกเดียวยกสุดท้าย ล็อกแขนกดแขนไว
แต่รวบไว้เลยครับ
้
รวบไว้เลยครับเพชรน้องคอมเลยครับ
อ้าว
ถือว่าชกตามแผนตามที่ท่านกำนันนิรันดร์วางแผนเอาไว้นะครับ
โอ้โห
เพชรน้องคอม
สายตาดีครับฝีมือนี่ครับซ้อมมาดีครับ ทั้งคู่ซ้อมมาดี อยู่ที่จังหวะทั้งเองครับ จังหวะเล็กจังหวะน้อยเล็กๆน้อยๆกินเหลี่ยมกินทรงนี่ ภาษามวยว่าอย่างนั้น เอา ทิ้งกาดนะครับ อย่างนี้ต้องรอเสียงระฆังนะครับ เออระฆังก็มาพอดี อย่างนี้ครับแฟนๆหัวหน้าคณะบอกไม่มีปัญหาไม่เป็นไรครับถือว่า ต้องมาตัดสินกันที่ผลของคะแนน บุญช่วยทวีนพิไกรไปที่ยโสธร ลูกศิษย์ของท่าน